เรนเจอร์9ดาว max ตัวที่ 2 ของ ID แล้วครับผมแล้วก็เป็น ID สายฟรี ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลย เพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้อยู่กันที่หน้าต่าง ID ป้ายม่วงนะผมกับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนั่นเอง ซึ่งตัวที่ผมจะมาปั้นในวันนี้ก็คือไททันบรรพบุรุษ FS เอเลนโนมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆนะผมถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาระยะหนึ่งแล้วนะผมแต่ผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ยังโกงมากๆอยู่นะผมสำหรับเจอตัวนี้สำหรับตัวนี้เหตุผลที่ผมปั้นมาหลักๆ คือเป็นตัวที่กระโดดได้โกงมากๆนะผมคือมีโอกาสที่จะกระโดดติดต่อกันถึง 2 ครั้งติดเลยนะผมแล้วก็เป็นตัวที่มีโอกาสที่กระโดดเข้าไปแล้วตีป้อมฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะผมเป็นตัวที่โกงมากๆด้วยนะผมและอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็นตัว combo ความสามารถนะผมที่ให้ความสามารถมาเป็นหยุดเวลา 5 วินั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจปั้นตัวนี้เป็นร่าง 9 ดาว max นั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เกริ่นไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะผมว่า ID นี้ผมมีแผนจะปั้นเรนเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นไปร่าง 9 ดาว max อีกตัวหนึ่งนั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นตัวของไททันเอเลนนั่นเองนะผมเป็นตัวที่ผมมองว่ายังโกงมากๆอยู่นะผมเดี๋ยวก็ตัดภาพไปตอนที่ผมปั้นตัวของ FS เอเลน Max เป็นที่เรียบร้อยเลยละกัน ตอนนี้ผมก็ปั้นตัวของ FS เอเลน Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหรือว่าชื่อเต็มไททันบรรพบุรุษ FS เอเลนนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมในร่าง9ดาว max จะเก่งกาจขนาดไหนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมสำหรับ ID นี้ก็เป็นเรนเจอร์9ดาว max ตัวที่ 2 ของ ID แล้วนะผมแล้วก็เป็น ID สายฟรีด้วยนะผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ใหม่ๆนะผมสำหรับ ID นี้เป็น ID สายฟรีตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะผมก็สามารถย้อนหลังไปดูคลิปได้นะผมตั้งแต่เริ่มเล่น ID ได้เลยว่าผมปั้นยังไงนะผมแล้วก็เก็บวัตถุดิบยังไงนะผมสำหรับใครที่ติดตามมาอย่างยาวนานก็คงจะรู้นะผมว่ากว่าผมจะเก็บวัตถุดิบอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ ใช้ระยะขั้นต่ำคือไม่ต่ำกว่า 1 ปีนะผมกว่าผมจะเก็บได้ในแต่ละตัวนะผมก็ถือว่าเก็บมาอย่างยาวนานเหมือนกันสำหรับ ID นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นแล้วนะผมกะไว้ว่า ID นี้ผมจะดันลีกให้ไปถึงลีก Master ให้ได้นะผมตอนนี้คือ ไอดีนี้ดันลีกขึ้นไปสูงสุดที่ลีกเพชร1นะผมแล้วก็มีแผนว่าจะดันขึ้นไปลีก Master เร็วๆนี้นะผมแล้วก็ต้องการเกียร์ด้วย อันนี้ผมก็ต้องเปิดตามล่ากันแบบยาวๆเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ค่า status ตัวของ FS เอเลนกันเลยนะผมว่าตัวนี้มันเก่งขนาดไหน แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกปั้นเรนเจอร์ตัวนี้เป็นร่าง9ดาว max ตัวที่2นะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมให้ค่าพลังโจมตีไกลตอนนี้ให้มาอยู่ที่1,500,000นะผมถือว่าตีหนักมากๆสำหรับสายพลังนะผมแล้วก็ค่าพลังชีวิตบอกเลยว่าสูงมากๆนะผมให้มาอยู่ที่ 17 ล้านนั่นเองโอ้โหเป็นตัวที่ผมมองว่าปั้นมาแล้วคุ้มมากๆนะผมและอย่างหนึ่งคือจุดยืนของเรนเจอร์ตัวนี้นะผมยืนจุดอยู่ที่ 80 ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้ และตัวนี้มีความสามารถบังคับข้ามด้วยนะผมก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวชนที่ค่อนข้างที่ปวดหัวมากๆนะผมสำหรับคนที่เจอตัวของเอเลนก็คงจะรู้นะผมว่าถ้าไม่มีตัวของเมกุมินหรือว่าตัว damage ธาตุไฟหนักๆบอกเลยว่าเอาตัวนี้ไม่ลงเลยนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็มีประมาณนี้กันสำหรับค่า status นะผมส่วนเรื่องอื่นๆนะผมอย่างเช่นแร่ธาตุตัวนี้ใช้ไม่ค่อยเยอะนะผมใช้อยู่ที่ 1,810 ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะผมสำหรับ cooldown skill นะผม cooldown ที่ 1 จะพิเศษนิดนึง cooldown ที่ 6 วินาทีนะผมคือบอกกันเลยว่าตัวนี้จะย่ำกระหม่อมรัวๆเลยนะผมสำหรับคนที่มีเรนเจอร์ตัวนี้อยู่ในครอบครองแล้วก็ปั้น max ก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นได้นะผมว่าใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะผมในยุคปัจจุบันนี้นะผมสำหรับความสามารถที่1นะผมก็จะเป็นความสามารถในการย่ำกระหม่อม หรือว่าการกระโดดเข้าไปใน กองทัพของศัตรูเอง คือ skill นี้นะผมจะเป็น skill บังคับข้ามยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็มี damage ด้วยนะผมถึง 3,600% เลย บอกกันเลยว่าการย่ำกระหม่อมแต่ละครั้งนะผมคือสร้าง damage ได้ค่อนข้างที่เวอร์มากๆนะผมอ่ะตัวนี้ให้ค่าตีไกลเดิมมาสูงอยู่แล้วนะผมย่ำทีนึงคือธาตุน้ำตายเรียบเลยนะผมอ่ะส่วน skill ที่2ผมจะเป็นการกลายร่างเป็นไททันผมคือตัวนี้จะแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็จะสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ผมจะเป็นเกาะเลือด barrier แล้วก็จะมีหลบทักษะด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆอีกหนึ่ง skill เลยนะผมส่วน skill highlight ก็อย่างที่รู้กันไปนะผมว่าตัวนี้เป็นตัวหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวหรือว่าหยุด 5 วินั่นเอง บอกเลยว่าความสามารถนี้เป็นความสามารถสุดโกงมากๆนะผมและความสามารถร่าง9ดาวที่ผมแนะนำนะผมก็จะมีอยู่ 2 ความสามารถหลักๆ คือต่อต้าน item กับฟื้นพลังนะผมถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำเป็นต่อต้าน item ดีกว่า เนื่องจากว่าความสามารถนี้เมื่อโดนแช่แข็งนะผมตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะคุมโล่ให้กับทีมเรานั่นเองเป็นตัวที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะผมเดี๋ยวจะไปลองทดสอบกันที่โหมด PVP กันเลยว่าตัวของเอเลนจะย่ำกระหม่อมได้เก่งขนาดไหนกัน ซึ่งลีกที่เราจะมาทดสอบในวันนี้ก็เป็นลีกเงินหนึ่งนะผมซึ่งลีกเงินหนึ่งก็อย่างที่รู้กันไปนะผมถ้าให้เทียบก็น่าจะลีประมาณลีกทองหนึ่งลงมานะผมไอดีนี้ก็ที่จริงจบประมาณเพชร3เพชร2ได้อยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการดันลีกนะผมคือพึ่งเกมป้องกันส่วนใหญ่เลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอเลนของผมจะสามารถย่ำกระหม่อมฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่านะผมทีมแรกที่เราเจอก็เจอกับอันเบโด ที่เป็นร่างก๊อปปี้ของเอเลนเลยนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถสู้กับ ID นี้ได้หรือเปล่านะผมสำหรับทีมที่ผมใช้นะผมหลายคนก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงว่าทำไมผมถึงใช้ตัวกันบินถึง2ตัวนะผมคือ ID นี้ผมเป็น ID เวลน้อยนะผมและป้อมผมมันแบบเปราะบางมากๆนะผมโดนเคาะทีนึงคือแทบร้องเลยนะผมทีนึงคือเกือบหายเกือบครึ่งหลอดนะผมก็เลยต้องพึ่งบารมีตัวกันบิน2ตัวนะผมนี่เรายังเจอตัวที่แบบยังไม่ max นะผมอันนี้ก็เคาะก็แรงอยู่นะผมส่วนตัวผมก็ว่าแรงอยู่นะผมนี่บอกเลยว่าเอเลนผมนี่อย่างที่เห็นเลยว่าตัวของเอเลนผม cooldown skill ที่1มัน cooldown เร็วมากๆผมแล้วมันก็จะย่ำกระหม่อมแบบนี้เลยนะผมโอ้โหย่ำแรงมากๆนะผมและอีกอย่างนึงคือ skill นี้เป็น skill สุดโกงนะผมที่มีเฉพาะบางตัวนะผมตัวของอันเบโดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มี combo ความสามารถตรงนี้นะผมที่เป็นกระโดดเข้าไปยังกองทัพของฝั่งตรงข้ามนะผมแต่ว่าถ้าให้เทียบความโกงนะผมว่าตัวของเอเลนโกงกว่าเยอะเลยนะผมนี่ก็ปั้นมาปุ๊บโอ้โหบอกให้เลยว่าทีมของผมก้าวกระโดดแบบเยอะมากๆนะผมคือลีกผมว่าน่าจะดันขึ้นไปถึงลีก Master 3ได้ในเร็วๆนี้นะผมแล้วผมก็น่าจะต้องหาตำแหน่งตัวเสริมทีมมาแทนตัวของโยมิอีกนะผมเนื่องจากว่าตัวของโยมิผมใช้เพียงแค่ร่างเลเวล140นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยกระดับทีมผมได้สักเท่าไหร่นะผมก็เลยต้องการตำแหน่งตัวเสริมทีมมาเสริมอีกนั่นเองแต่ว่าอย่างที่เห็นนะผมว่าทีมของผมตอนนี้คือ ออกันอยู่ที่หน้าป้อมผมเยอะมากๆโอ้โหผมแพ้อันเบโดโอ้โห คือตานี้ไม่น่าจะแพ้เลยนะผมลืมสังเกตไปนะผมมาอันเบโดก็ข้ามมาตีป้อมผมเลยนะผมก็แพ้แบบอะไรก็ไม่รู้นะผมเอาตรงๆคือเกมป้องกันนะผมตัวของเอเลนกับอันเบโดคือพอๆกันเลยนะผม combo ความสามารถที่เป็นกระโดดเข้าไปยังกองทัพฝั่งข้ามนะผมโอ้โหเป็น combo ที่เกรียนมากๆนะผมหรือว่าเป็นความสามารถที่เกรียนมากๆนั่นเองบอกให้เลยว่าตะกี้ผมแทบร้องนะผมคือผมจะชนะอยู่แล้วนะผมแต่ว่าลืมไปดูป้อมของตัวเองนะผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสตัวของเอเลนด้วยแล้วกันเนื่องจากว่าตัว damage ธาตุไฟของผมเป็นตัวของบากินะผม damage อาจจะไม่ค่อยหนักหน่วงสักเท่าไหร่นะผมอาจจะไม่ค่อยฆ่าตัวของเอเลนฝั่งตรงข้ามได้นะผมก็ต้องพึ่งใบบุญตัวของบาวล็อกมาช่วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอเอเลนเคาะบ้านอีกไหมหรือว่าเอเลนฝั่งเราจะเคาะบ้านได้ก่อนนะผมเดี๋ยวก็มาดูละกันมา เกมนี้ก็อย่างที่เห็นกันไปนะผมว่าตัวของเอเลนของผมก็ย่ำกระหม่อมรัวๆเลยนะผมนี่โอ้โหย่ำไปถึงหน้าป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วนะผมตอนนี้คาดว่าน่าจะจบเกมได้ไม่น่ายากนะผมสำหรับเกมนี้นี่บอกให้เลยว่าตัวของเอเลนปั้น max มาปุ๊บคือเก่งมากๆนะผมID นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ID ที่ผมอดทนมากๆนะผมและอีกอย่างนึงคือเกียร์ในเดือนนี้ผมก็อยากเปิดตามล่าเหมือนกันแต่ว่าผมก็อยากจะดอง ruby ID นี้ให้ได้ 9,000 ruby เหมือนกันผมก็อยากจะลองท้าทายตัวเองนะผมว่า ID ป้ายม่วงแบบนี้ถ้าลองดอง ruby ไว้แบบ สัก 9,000 ruby มันจะทำได้หรือเปล่าผมคาดว่าน่าจะทำได้ผมแต่ว่าก็ไม่น่าจะพ้นมือของผมนะผมเพราะว่าผมมักจะไปเปิดสเปะสปะเลยนะผมเดี๋ยวมาดูกันอีกสักเกมแล้วกันว่าเราจะสู้ได้ไหมตอนนี้เราเจอเอเลนด้วยกันนะผมแล้วก็เอเลนเกียร์ของเขาถือว่าตึงมือมากๆนะผมถ้าสู้กับเอเลนของเราเอเลนของเราเกียร์แบบกระจอกนะผมผมบอกเลยว่าเกียร์ของผมแทบจะเป็นเกียร์ฟรีได้เลยนะผมสำหรับ ID นี้ก็มีบางชิ้นที่ผมเปิดได้บ้างนะผมแต่ว่ายังไม่ค่อยสุดนะผมนี่ ก็เกมนี้น่าจะสู้ได้ไม่ยากเย็นนะผมก็น่าจะแพ้ทางตัวของเลมแหละแต่ว่าผมว่าเลมก็แพ้ทางตัวของเอเลนเหมือนกันผมเพราะว่าเอเลนเป็นตัวชนะทางท่าผมว่าถ้าย่ำกระหม่อมไปประมาณ 3-4 ทีก็น่าจะตายเรียบแล้วผมสำหรับกองทัพเลมผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวลูกรักเลมของผมจะสามารถทนทาน damage ตัวของไททันบรรพบุรุษเอเลนได้หรือเปล่าผมโอ้โหตอนนี้คือเจอเลมปัดมาแบบนี้ก็ต้องใช้ item สวนแล้วผมแต่ผมต้องใช้สวนจังหวะที่2ผมหรือว่าจังหวะที่เขาใช้ item อมตะไปแล้วผมน่าจะสู้ได้จังหวะนี้ผมว่าต้องพึ่งใบบุญตัวของเจม่วงผมให้เจม่วงสาบให้เยอะๆผมตอนนี้คือหวังแค่เจม่วงสาบให้เยอะๆผมก็น่าจะมีโอกาสที่จะพลิกล็อกแล้วก็กลับมาชนะได้อยู่ผมก็หวังพึ่งอยู่ผมสำหรับเจม่วงแบกหน่อยละกันและตัวของบาล็อกผมก็เจอ combo ความสามารถเพิ่มได้300หน่วยติดแบบรัวมากๆผมน่าจะเป็น combo ของ Anubis ผมเท่าที่ดูแล้ว Anubis ของเขาน่าจะเป็นทางด้านของเพิ่มได้300ผมนี่โอ้โหคือผม ต้องสู้กับกองทัพเลมนะผมตอนนี้สู้กับตัวของตัวลูกรักของผมนะผมก็เป็นตัวที่ผมอยากจะได้มากๆผมแต่ว่าในเดือนผมทุ่มเทไปยังกล่องการันตีก็เปิดไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะชนะได้แหละนะผมถ้าเป็น hurry up อีกบอกกันเลยว่าเอเลนย่ำทีนึงคือหายเป็นแผงเลยนะผมตอนนี้ก็ยังไม่ hurry up นะผมก็น่าจะอีกนิดนึงก็น่าจะ hurry up แล้วแต่ว่าผมพึ่งบารมีตัวของเอเลนอยู่นี่โอ้โหกระโดดย่ำทีนึงคือแตกยันป้อมเลยนะผมโอ้โหเป็นตัวที่สุดโกงมากๆนะผมสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับตัวของไททันเอเลนก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าเอเลนเป็นตัวโกงขนาดไหนแล้วก็คนที่ใช้งานอยู่คิดยังไงกับตัวนี้บ้างนะผมว่าการใช้งานให้คะแนนเต็มเท่าไหร่นะผมเต็ม10ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมส่วนตัวผมให้10เต็ม10ไม่หักเลยนะผมเพราะตัวนี้เป็นตัวที่โดนใจผมมากๆนะผมในเรื่องของ skill นะผมนี่อีกสักเกมละกันเรามาเจอกับลูเดียสผมในร่าง9ดาวผมสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ปั้นตัวของลูเดียสร่าง9ดาว max ไปนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมเพราะว่าตัวนั้นบอกกันเลยว่าผมใส่สุดแบบเกียร์สุดเลยนะผมคือผมใช้ Ranger เพียงแค่น้อยตัวนะผมคือแทบจะไปแตะลีกแบบเพชร1ได้เลยนะผมคือ ID นั้นโอ้โหคือเกิดมากๆผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะผมสำหรับ ID ของชากะนะผมตอนนี้คือ ID นี้กำลังมาแรงมากๆนะผมขาขึ้นของ ID นี้นะผมคือเปิดอะไรก็ได้ อันนั้นเลยนะผมอ่ะคือแทบจะไม่หวังเลยนะผมอ่ะก็หลับตาเปิดก็ยังเปิดได้นะผมไอดีนั้นคือดวงดีมากๆนะผมช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงขาลงก็อย่างที่รู้กันนะผมว่าเปิดอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะผมอยากได้อะไรคือเปิดไปประมาณ 200-300 ตัวก็ไม่ได้อยู่ดีนะผมไอดีนั้นก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะผมอ่ะตอนนี้คือเป็นขาขึ้นผมก็น่าจะเก็บของไปยาวๆเลยนะผมอ่ะเกมนี้ก็ชนะมาได้ไม่ยากเย็นนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปรีวิวตัวของไททันบรรพบุรุษ FS เอเลนนะผมเป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ยังโกงอยู่นะผมบน top ตำนานก็ยังใช้กันเต็มทีมอยู่นะผมไม่ว่าทีมไหนก็ขาดตัวนี้ไปไม่ได้นะผมสำหรับคนที่ขาดตัวนี้ไปบอกเลยว่าตำแหน่งตัวป่วนจะหายไปค่อนข้างที่เยอะมากๆเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว combo ความสามารถหยุดเวลา5วิยังไม่พอนะผมยังเป็นตัวที่มีความสามารถในการไปป่วนฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปขัดขวางกองทัพของศัตรูนะผมที่คล้ายๆกับพวก summon ผมแต่ว่าตัวนี้คือจะไม่มีระยะเวลาเหมือน summon ผมคือจะอยู่จนกว่าจะโดน damage ตุยผมอาจเป็นตัวที่แพ้ทางตัวของเมกุมินแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าตัวนี้เกาะกลุ่มได้เมกุมินก็ เอาไม่อยู่นะผมบอกเลยว่าตัวนี้โกงมากๆนะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะผมส่วนใครที่ยังตามล่าโคลาโบในรอบนี้อยู่ล่ะก็อยากจะเติม ruby ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคาแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ